บุคคล สี่ ประเภทที่ต้องยื่นภาษีกลางปี บุคคลที่หนึ่งก็คือบุคคลที่มีรายได้จากค่าเช่าค่ะ รวมถึงค่าผิดสัญญาค่าเช่าด้วยนะคะ บุคคลที่สองคือบุคคลที่มีรายได้จากอาชีพอิสระ เช่น หมอ ทนาย วิศวกร สถาปนิก นักบัญชี และช่างประณีตศิลป์ค่ะ บุคคลที่สามคือบุคคลที่มีรายได้จากค่ารับเหมาก่อสร้าง แต่ทั้งนี้จะต้องเป็นการรับเหมาก่อสร้างแบบที่ออกค่าแรงเอง ค่าอุปกรณ์ก่อสร้างต่างๆเองนะคะ และบุคคลสุดท้ายก็คือบุคคลที่มีรายได้จากอาชีพค้าขายทุกประเภทค่ะ รวมถึงอาชีพค้าขายบนออนไลน์อย่าง TikToker แบบพวกเราด้วยนะคะ อีกทั้งยังรวมถึงกำไรส่วนต่างจากการขายกองทุนภาษีที่ผิดเงื่อนไขค่ะ ยกตัวอย่างเช่นกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ ที่จะต้องซื้ออย่างน้อยปีเว้นปี ถือครองอย่างน้อย ห้า ปี และถือครองจนถึงอายุ ห้าสิบห้า ปีค่ะ แต่ถ้าเราขายก่อนครบกำหนดกำไรตรงนั้นก็ต้องนำมาเป็นรายได้ด้วยนะคะ ซึ่งบุคคลที่มีหน้าที่จะต้องยื่นแบบนะคะ จะต้องมีรายได้ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมจนถึง สามสิบ มิถุนายน เกิน หกหมื่น บาทกรณีของคนโสดค่ะ และเกิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทกรณีของคนที่สมรสค่ะ โดยสามารถยื่นแบบกระดาษได้จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน และยื่นแบบออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์ของกรมสรรพากรจนถึงวันที่ แปด ตุลาคมนะคะ